ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ และนี่ก็คือ รายการหมอนรองกระดูกทับเส้นรักษาได้ด้วยตัวเอง นะครับ ตรงตามคอนเซปต์รักษาตัวเองได้เลย ไม่ต้องพึ่งพาใครทำอยู่ที่บ้านได้เลยนะครับ วันนี้ครับผมจะมาสอนท่านผู้ชมทำท่านอนทำห้าท่า ซึ่งทำให้หลายๆคนที่เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับ หายมาแล้วนะครับ ไม่เชื่ออ่านใต้คอมเมนต์ดูนะครับ จะได้มีกำลังใจนะครับ เพราะว่ามีหลายๆท่านที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายมาลงคอมเมนต์ให้ทำให้เรานั้น มั่นใจที่จะทำตาม อ่านแล้วรู้สึกดี อ่านแล้วรู้สึกว่าเออ น่าทำตามนะครับ <coughs> มา หมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับ ท่านอนเนี่ยมันจะเหมาะมากสำหรับผู้ป่วยที่ติดเตียงครับ ใครที่เป็นหนักจนติดเตียงแล้วนะ เดินไปไหนมาไหนไม่ได้แล้วนะ ให้ทำท่านอนทำห้าท่าครับ ประมาณสามเดือน ประมาณสามเดือนครับท่านผู้ชมก็จะลุกขึ้นมาได้ ไม่นอนติดเตียง บางคนอาจจะเร็วกว่านั้นครับ เดือนสองเดือนอาจจะลุกขึ้นได้เลย ถ้าเกิดทำถูกต้องนะครับ ก็สามารถที่จะ ทำท่ายืนต่อได้เลยนะครับ <coughs> หมายความว่าไง หมายความว่า มันมีสองท่าครับ <coughs> ท่ารักษานะ คือท่านอนทำห้าท่าสำหรับผู้ป่วยติดเตียงให้ลุกขึ้นมาได้นะครับ แล้วพอลุกขึ้นมาได้เสร็จให้ไปทำท่ายืนทำนะครับ ท่ายืนทำไปดูที่ไหน กดติดตามครับ แล้วกดลงไปดูจะมีท่ายืนทำอยู่ นั่นคือท่ารักษานะครับ ที่ได้ผลดีที่สุดนะครับอ่ะคราวนี้ท่านอนทำเนี่ยมันดีมากแค่ไหนนะครับ มันดีมากๆเลยนะสำหรับคนที่ป่วยติดเตียงนะ แล้วถามว่าคนที่ไม่ติดเตียงทำได้ไหมจ่าทำได้สิครับ คนที่ไม่ติดเตียงก็ทำได้ แล้วก็ทำได้ดีด้วยทำให้รู้สึกดีมากขึ้นด้วยนะครับ หลายๆคนก็หายเพราะท่านอนทำก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เอาละ คราวนี้ <coughs> ผมจะทำให้ดูก่อน แล้วผมจะอธิบายเนื้อหาในภายหลังนะครับ แล้วมาดูก่อนนะฮะว่าเอ๊ะทำยังไงนะฮะ ทำยังไงนะครับ มาเริ่มต้นเลยเนาะไม่รีรอละท่านผู้ชมจะได้ดูนะครับ และได้รู้ ท่าที่หนึ่งครับ ไม่ยากเลยครับท่านผู้ชมนอนคว่ำนะครับ แล้วก็ยก แขนขึ้นมาครับ เอาศอกยันพื้นขึ้นมาอย่างนี้ ให้หลังมันงอนเนี่ยนะครับ คือท่านี้มันจะปวดหน่อยนะท่านผู้ชมนะท่าทุกท่าที่ผมสอนท่านผู้ชมเนี่ยจะเจอกับความเจ็บปวดก่อนอันดับแรก ท่านผู้ชมต้องอดทนนะ กับความเจ็บปวดใน ระยะแรกที่ฝึกนะครับ เพราะเราไม่เคยทำไงพอทำมันจะปวดมากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้ครับค้างไว้ครับสามสิบวินาทีอย่างน้อยสามสิบวิจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับ แต่ผมอย่าให้น้อยกว่าสามสิบวิก็ค้างไว้สามสิบวิครับ นับในใจไปครับหนึ่ง สอง สาม สี่นับเป็นวินี้ครับพอครบสามสิบวิก็พอที่สำคัญอย่ากั้นลมหายใจนะครับอ้าวท่าที่หนึ่งหมดไปแล้วก็พักก่อนนะครับเพราะถ้าใครเป็นเนี่ยทำท่านี้มันจะปวดมากนะปวดโคตรทรมานให้อดทนไว้นะครับ อย่ากั้นลมหายใจนะอย่ากั้นลมนะครับ อ้าวท่าที่สองครับท่านผู้ชมให้เอามือครับแตะประมาณศีรษะนะครับแล้วดันตัวเองขึ้นให้สะดือเลยพื้นเล็กน้อยนะครับหนึ่ง สอง สามแขนต้องตรงนะครับสะดือเลยพื้นเล็กน้อยนะครับค้างไว้สามสิบวิ แล้วก็นับในใจไปครับ หนึ่งถึงสามสิบนะครับ อ่าหนึ่งถึงสามสิบนะอย่ากั้นลมหายใจนะท่านี้จะเจ็บปวดมากกว่าท่าแรกถึง สองถึงสาม เท่านะให้อดทนไว้นะครับ พอครบสามสิบครั้งก็ไอ้สามสิบวิก็พอครับ พักก่อนนะทรมานนะใครทำท่านี้โอ้โหปวดมากนะเหงื่อนี่ออกมาแบบ เป็นเม็ดๆอ่ะนะเพราะว่าเจ็บปวดและทรมานมากนะครับ เอาละต่อไปเป็นท่าที่สามแล้วครับ โอ้ยสนามหญ้าเปียกอ่ะ ไม่เป็นไร อุ้ย โอ้โหนอนทับอะไรวะเนี่ยหินโอ้โห อ่ะไม่เป็นไร ท่านผู้ชมก็ยกเข่ามาข้างหนึ่งนะครับแล้วเอาข้างนี้ไขว้นะครับข้างไหนไขว้ก็พับเพียบลงไป โอ้โหมันไม่ใช่หินอย่างเดียวนะมันมดด้วยเนี่ยเนี่ย อ้าวก็พับเพียบลงไปนะครับพอพับเพียบเสร็จก็เขย่าครับเขย่า เขย่าให้ได้สามสิบครั้งนะถ้าเขย่าไม่ไหวเอามือช่วยเขย่าอย่างเงี้ย ให้ครบสามสิบนะครับพอครบสามสิบก็พอนะครับก็เปลี่ยนข้างบ้าง นี่ท่าที่สามนะ อ่าข้างนี้บ้างนะครับ เราก็ข้างไหนที่เอาไปไขว้ครับเนี่ยสมมุติเราตั้งเข่าขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม เอาข้างนี้ไปไขว้ก็พับเพียบลงไปนะครับแล้วก็เขย่าถ้าเกิดใครเขย่าเข่าติดพื้นได้ก็ดีมากๆนะครับก็เขย่าไปสามสิบครั้งนะครับท่าที่สาม ท่านี้ทำให้คนหายมาเยอะเหมือนกันนะเพราะว่ากระดูกมันจะลั่นนะครับพอมันลั่นก็จะโล่งนะครับ เราก็จะรู้สึกนอนหลับสบายนะครับตื่นขึ้นมาสบายนะครับก็เขย่าไปครับสามสิบ พอครบสามสิบก็พอครับลุกขึ้นมา ให้ตายเถอะมีทั้งมดมีทั้งหิน แล้วก็น้ำด้วยนะ อ่ะท่าที่สี่ ไม่เจ็บ อ่ะ ต่อไปเป็นท่าที่สี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจัดที่แป๊บนึงนะ ท่าที่สี่เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปหาเตียงหรือโต๊ะมานะครับ แล้วท่านผู้ชมอ่ะ เอามาชิดก้นเอาขาพาดเตียงหรือโต๊ะ นะพาดไปเลยครับโต๊ะหรือเตียงก็ได้นะจากนั้นให้เอานิ้วชิดติดกันแบบนี้นะครับ แล้วก็ดันครับตรงหน้าขานะเอาให้ชิดเนี่ยสันแม่มือไว้ที่ขอบเกงในนะครับต่ำๆนี้นะแล้วก็ดันค้างไปเลยครับสามสิบวินาทีนะครับดันค้างไว้ครับแขนต้องตรงนะอย่ากั้นลมหายใจดันค้างครับ ให้ครบสามสิบวินะครับพอครบสามสิบวิก็พอนะครับท่านี้ก็ทำให้คนหายเยอะมากเหมือนกันนะครับ อ่าว่าจะโล่งนะ และนี่ก็คือท่าที่สี่นะครับ มาท่าสุดท้ายคือท่าที่ห้านะอย่างรวดเร็วเลยนะมดเยอะมาก ท่าที่ห้าท่านผู้ชมให้ทำแบบนี้ครับ ลุกขึ้นมานิดนึงนั่งบนส้นตัวเอง แล้วทำแบบเมื่อกี้ครับนิ้วชิดติดกันสองข้าง เอาไว้ที่หน้าขาเอาสันในมือไว้ที่ขอบเกงในให้ได้นะครับ จากนั้นท่านผู้ชมดันแขนสองข้างให้ตรงอย่างนี้นะครับแล้วก็ยกก้นขึ้น แล้วก็โยกแบบนี้ครับ โดยเวลาโยกให้กดแขนลงไปนะครับ ให้กดแขนลงไปแล้วก็โยกไปครับทั้งหมดก็สามสิบครั้งนะครับนับไปครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทำแบบนี้ครบสามสิบครั้งนะครับ ถ้าท่านผู้ชมทำครบ เอาเปียกเนี่ย ท่านผู้ชมทำครบสามสิบครั้งแล้วเนี่ย มันจะโล่งนะครับทั้งหมดก็ห้าท่านะท่านผู้ชมห้าท่านอนทำนะท่านผู้ชมจะรู้สึกเลยว่าเออ มันรู้สึกเข้าไปตรงนั้นได้แรกๆมันอาจจะเจ็บมากแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมทำทุกวันนะครับทำตอนไหนบ้างเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนสำหรับผู้ป่วยติดเตียงเพราะมีเวลาอยู่บ้านอยู่แล้วทำไปเลยสี่เวลานะครับ สำหรับคนที่ไม่มีเวลาอยู่บ้านต้องออกไปทำงานก็ทำเช้าเย็นนะครับทำทุกวันนะครับ ทำทุกวันทุกวันทุกวันนะครับท่านผู้ชมจะรู้สึกดีนอนหลับสบาย นะฮะจะรู้สึกเอ่อท่านผู้ชมจะรู้สึกเลยว่าเออมันเบานะครับถ้าเกิดใครทำสำเร็จนะครับได้ยินเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนตัวมันก็จะดีมากมันจะโล่งครับเรารู้สึกเลยว่าใช้ชีวิตได้มา เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะฮะ <coughs> และนี่คือวิธี นอนทำนะครับเดี๋ยวผมปรับสภาพแป๊บนึงนะเพราะว่าเปียกไปหมดแล้วก็มดเยอะ แป๊บนึงนะ อ่ะโอเคครับปรับสภาพก่อน <laughs> มดเยอะนะครับแล้วก็ เปียกด้วยอ่ะ และนี่ก็คือท่านอนทำทั้งหมดห้าท่านะท่านผู้ชมนะ ขยันทำบ่อยๆนะทำทุกวันนะครับมันค่อยๆดีขึ้น ใครที่ทำจนรู้สึกลุกขึ้นมาได้แล้วเดินได้แล้วนะครับให้รีบทำท่ายืนนะ พอรีบทำท่ายืนแล้วทำท่ายืนสำเร็จรับรองครับกลับมาหายใช้ชีวิตได้เป็นปกติ เหมือนกับเพื่อนๆที่มาลงคอมเมนต์แน่นอนนะครับ อ้าวคราวนี้ <coughs> ทำไมต้องทำท่านี้ คือไออาการหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นเนี่ยท่านผู้ชมอย่างที่ผมบอกนะปวดสะโพกร้าวลงขาชาฝ่าเท้านะครับปวดมากๆเข้าเดินไปไหนไกลไม่ได้แล้ว เดินไปสักห้าเมตรเนี่ยนั่งแล้วครับมันทรมานนะ ต้องนั่ง พอเดินไม่ไหวนะครับ หนักเข้าหนักเข้าไม่รู้วิธีรักษาไม่รู้ต้นเหตุว่าทำไมถึงเป็นอีกเพราะไม่รู้ไง ก็ยังไปทำอะไรที่ซ้ำๆเกิดอะไรขึ้นนะเป็นมากขึ้นครับคราวนี้ไม่ใช่ว่าจะเดินไกลไม่ได้แล้วปรากฏว่าเดินไม่ได้แล้วครับต้องนั่งอย่างเดียวเพราะปวดนะฮะปวดโอ้เดินไม่ได้พอลุกปุ๊บหลังค่อมเลยลุกปุ๊บหลังค่อมเลยเพราะมันปวดมากนะครับ คราวนี้ถ้าหนักขึ้นกว่านั้นอีกจะเกิดอะไรขึ้นนั่งก็ไม่ได้แล้วครับต้องนอนนอนถึงจะรู้สึกดีสุดปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นล่ะก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงเหมือนผมนี่ไงนะติดเตียงมาสี่เดือนนอนอย่างเดียวเลยเพราะว่าถ้าลุกก็ปวดนะครับ ก็การผู้ป่วยติดเตียงเนาะคราวนี้เราก็ต้องทำท่าที่ผมสอนนะ ท่านอนเนี้ยมาจะทำให้เราดีขึ้นแล้วเราก็จะลุกขึ้นมาได้แล้วรีบทำท่ายืนนะอย่าลืมนะท่ายืนกดติดตามแล้วเข้าไปดูนะมีท่ายืนทำนะครับมันต้องทำคู่กันนะทั้งหมดหกท่านะท่านอนห้าท่าท่ายืนหนึ่งท่านะครับ <coughs> คราวนี้ หมอนรองกระดูกหลังทับเส้นท่านผู้ชมจะต้องเข้าใจก่อนนะมันเกิดจากอาการที่เรานั้นยืนนานนั่งนานยกของหนักบ่อย นะครับยืนนานนั่งนานแค่ไหนอ่าอย่างที่ผมบอกประจำครับถ้าท่านผู้ชมนั่งนานยืนนานวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมงนะติดต่อกันระยะเวลา ห้าถึงสิบ ปีนะ เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ครับท่านผู้ชมเป็นแน่นอนครับเป็นมากเป็นน้อยนี่คือเป็นแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับใครที่ยกของหนักบ่อยๆนะอันนี้ไปง่ายกว่าเขาเลยครับยกทุกวันนะผมตีให้เลยครับไม่เกินสามปีเห็นผลแน่นอนมันจะมีอาการปวดในสะโพกร้าวลงขาปวดบั้นเอวนะไม่รู้อีกทำไง ไปนวดไปเหยียบไปตอกโอ้โหอันนี้หนักเลยนะครับไปนวดไปเหยียบไปตอกเนี่ยนะโดยที่เขาไม่รู้นะท่านผู้ชมจะสบายตอนที่ไปทำท่านผู้ชมจะรู้สึกเลยว่าเออเฮ้ยมันนวดไปตอกไปเหยียบอะไรเนี่ยมันสบายตอนไปทำมันรู้สึกดีมากเลย พอกลับมาบ้านยังรู้สึกดีนะแต่เชื่อไหมหลังจากนั้นอาทิตย์หนึ่งทรุดครับมันจะหนักกว่าเดิมแล้วจะเป็นยังไง จะไปอีกไหมผมเชื่อว่าต้องไปเพราะว่าครั้งแรกยังไม่สะใจยังไม่เชื่อไปซ้ำอีกไปนวดไปตอกไปเหยียบอย่างที่ผมว่า คราวนี้กลับมาดีอีกแล้วก็ทรุดอีกคราวนี้ท่านผู้ชมจะเริ่มรู้แล้วว่าโอ้ย ไม่ใช่แล้วว่ามันทำไมทรุดวะหามันดีตอนทำแต่กลับบ้านมันแย่เนี่ยแหละมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าทำนะครับ ให้ทำท่าที่ผมสอนนะครับแล้วมันค่อยๆดีขึ้นไม่ต้องเสียเงินสักบาททำด้วยตัวเองด้วยนะครับอ่า คราวนี้ อาการผมก็บอกไปแล้วนะมันเกิดจากอะไรหลายคนอาจจะยังไม่รู้อีกนะเฮ้ยแล้วมันเกิดจากอะไรทำไมถึงปวดขนาดนี้นะครับมันเกิดจากหมอนรองกระดูกไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทนี่คือต้นเหตุของมัน ต้องรักษาให้ถูกนะครับ กระดูกคนเราก็มีหลายข้อนะครับข้างหลังอันนี้มันจะมีหมอนนะครับหมอนเขาเรียกว่าหมอนรองกระดูกเป็นวุ้นนะลักษณะมันจะรองกระดูกสันหลังอยู่เพื่อไม่ให้กระดูกชนกันนะครับ ไอ้วุ้นตัวนี้แหละมันชอบไหลออกไปท่านผู้ชมประจำมันต้องไหลออกไปเพราะอะไรเพราะเราไปนั่งงอนั่งหลังค่อมนานเกินนะครับยืนนานเกินนะครับมันก็เลยปิ้นออกไปนะครับปิ้นไปทับเส้นเลือดเส้นประสาท พอมันไปโดนเส้นเลือดเส้นประสาทจะเกิดอะไรขึ้นก็มีอาการที่ผมบอกครับปวดสะโพกร้าวลงขาชาฝ่าเท้าปวดในเบ้าก้นปวดในสะบัก ก้นปวดในก้นกกเงี้ยมันก็ทรมานมากนี่คืออาการของมันนะครับนานๆเข้าเกิดอะไรขึ้นขาลีบสิครับขาลีบไปข้างนึงไม่มันทำไมถึงลีบอ่ะเพราะมันไปทับเส้นประสาทด้วยมันไม่ได้ทับเส้น เอ้ยมันมันมันทับเส้นเลือดด้วยมันไม่ได้ทับเส้นประสาทอย่างเดียวมันจะอยู่คู่กันครับเส้นเลือดประสาททับเส้นประสาทก็จะปวดอย่างที่บอกทับเส้นเลือดด้วยเลือดก็จะไปเลี้ยงขาน้อยพอเลี้ยงขาน้อยก็เกิดอาการชาขาก็จะลีบลงลีบลงเล็กกว่ากันไปข้างหนึ่งกลายเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงไปอีก ซวยไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นต้องรีบรักษารักษาอย่างที่ผมบอกนี่ไง นะครับ ไอ้สิ่งที่ผมบอกท่านผู้ชมไปเนี่ยท่าที่ผมสอนท่านผู้ชมทุกท่านะมันจะทำให้กระดูกสันหลังเนี่ยยืดออกจากกันครับมันจะยืดออกอย่างเงี้ยปรึ๊ดถ้ามันยืดออกแล้วได้ยินเสียงกระดูกสันหลังขึ้นดังกรึบหมอนรองกระดูกก็จะไหลกลับที่เดิมครับ ไอ้ที่ไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทมันจะย้อนกลับครับเพราะมีรากใยอยู่ เข้าใจง่ายๆแบบนี้เลยนะครับถ้ามันย้อนกลับมาได้ก็หายและโดยส่วนมากนั้นมันจะกลับมาได้ก็ต้องเป็นท่ายืนนะฮะท่ายืนทำมันจะให้เห็นประสิทธิภาพเนี่ยมากที่สุดมันจะย้อนกลับได้ง่ายมันก็จะหาย อันนี้เข้าใจตรงกันนะเราจะได้มองภาพรวมแล้วว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้โรคที่เราเป็นเราต้องเข้าใจให้มันลึกซึ้งนะครับเราถึงจะรักษาได้ถูกถูกต้องนะครับอ่ะท้ายรายการนี้ก็จะ บอกเทคนิคแล้วก็พูดข้อห้ามให้นะครับจะได้มีกำลังใจนะใครที่ชอบรายการผมนะครับก็เนี่ยแหละครับตามหมายเลขที่ผมได้ลงไว้นะครับวิโรจน์แซ่ลิมธนาคารกรุงเทพนะครับ ก็เพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับเพื่อที่ให้ช่องผมนั้นพัฒนาช่องไปให้ดีมากๆขึ้นจะได้ยังอยู่อย่างนี้ต่อไปนะครับขอบคุณมากๆทุกคนที่โดเนทเป็นกำลังใจให้กันนะครับ มาข้อห้ามนะครับ ข้อห้ามเลยนะท่านผู้ชมผมขอห้ามตรงนี้เลยนะท่านผู้ชมที่เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นอยู่เนี่ย ห้ามไปเหยียบ ห้ามไปนวดห้ามไปตอก นะครับห้ามนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมพูดไปนะเขาไม่รู้นะครับเขาอาจจะขึ้นไปเหยียบบนกระดูกสันหลังของคุณนะแล้วก็ดัดตัวคุณขึ้นมานะครับมันจะทำให้กระดูกนั้นปิดมากขึ้นไปอีกนะครับมันจะปิดมากขึ้นไปอีกแต่ว่ามันจะทำให้ไปโดนโดนจุดนั้นมันจะทำให้รู้สึกถึงความระคายเคืองตรงนั้นได้มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเออเฮ้ยเข้าไปโดนจริงๆว่ะตรงนั้นอ่ะมันก็จะเลยมีรู้สึกในใจว่าเฮ้ยมันดีขึ้นว่ะ นะครับในช่วงแรก แต่แท้ที่จริงแล้วมันเป็นการตอกย้ำครับให้มันชิดติดกันเข้าไปอีกนะกระดูกอ่ะคราวนี้มันก็จะยากที่จะรักษานะครับเพราะฉะนั้น อย่าทำนะครับอย่าไปเหยียบหลังนะครับอย่าไปนวดบริเวณสันหลังอย่าไปตอกบริเวณสันหลังนะครับมันจะทำให้คุณแย่ลงนะครับคุณจะสบายตอนทำกลับบ้านคุณแย่นะครับอ่ะนี่ก็เป็นข้อห้ามนะครับ ข้อต่อไปนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนะครับ จะต้อง ไม่ทำงานประจำที่มีอาการที่มีการยืนนานนั่งนานต้องหลบเลี่ยงให้ได้นะ ถ้าท่านผู้ชมขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือขับแท็กซี่ท่านผู้ชมก็ต้อง นั่งหลังตรงครับอย่านั่งหลังค่อมเด็ดขาดนั่งหลังตรงทำไงจ้ะก็คือนั่งให้หลังมันแอนเงี้ยครับคือนั่งเข้าไปชิดๆที่ขับนะนั่งครึ่งก้นนั่นเองให้มันหลังมันตรงฉากอย่าไปนั่งแล้วหลังโค้งแต่ว่าคุณขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างคุณงอเงี้ยคุณเป็นนะคุณนั่งขับรถยนต์หลังคุณงอคุณก็เป็นเช่นกันนะเพราะฉะนั้นคุณต้องนั่งให้หลังตรงให้ได้นะครับก็พยายามหลบหลีกเลี่ยงนะคนที่ยกของหนักบ่อยๆก็อย่าไปก้มยกอย่างนี้ให้ก้มเข่าไหมแล้วก็ยกขึ้นมานะครับอย่าไปงอตัวยกมันจะทำให้คุณเป็นมากขึ้นนะครับนะฮะอันนี้ก็ฝากฝังกันไว้นะครับ ท้ายสุดนี้นะท่านผู้ชมข้อห้าม ข้อห้ามเลยเพราะหลายๆคนก็ไม่รู้นะคือหลายๆคนนะมันเจ็บปวดและทรมานมากก็เลยตัดสินใจผ่าตัดซะเลย นะครับผ่าตัดซะเลยพอผ่าเสร็จแล้วไม่หายครับ กลับมาเป็นอีก แล้วก็มีคำถามต่อมาครับว่าผ่าตัดแล้วทำท่าจ่าได้ไหมนะก็มีสองเคสนะการผ่าตัดนะผ่าตัดแบบมีเหล็กกับผ่าตัดแบบไม่มีเหล็กอยู่ข้างใน อ่ะเอาสองข้อนะถ้าคุณผ่าตัดมีเหล็กอยู่ข้างในเนี่ยคุณห้ามทำนะครับเพราะไม่รู้ว่าอันตรายจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่คุณอาจจะเหล็กหลุด แล้วก็เป็นมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นห้ามทำ ข้อที่สองคุณผ่าตัดมาแล้วคุณไม่มีเหล็กอยู่ข้างใน อันนี้ทำได้ แต่คุณต้องพักฟื้นให้แผลคุณหายสนิทก่อนนะอย่างน้อยก็หกถึงสิบสองเดือนคุณถึงจะกลับมาทำท่านี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านอนหรือท่ายืนทำก็ตามนะครับ ถ้าคุณผ่าตัดมีเหล็กอยู่ข้างในห้ามทำโอเคไหมครับเนาะอ่า ท้ายที่สุดนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามผมอยู่ที่เป็น เอฟ ซี ผมอยู่นะหลายๆท่านหายไปแล้วนะโอ้โหดีใจกันใหญ่นะเพราะว่ากลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมเหมือนกับได้ชีวิตใหม่เลยนะก็ขอควรระวังไว้นะครับว่าถึงจะหายแล้วก็ตามนะก็ควรระวังไว้นะอย่าไปยกของหนัก อย่าไปเล่นกีฬาอะไรที่มันเกิดการกระแทก นะครับอย่านั่งนานอย่ายืนนานนะครับให้ดูแลตัวเองด้วย และควรจะฝึกท่าผมนะท่ายืนนะอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งสองครั้งกันลืมครับเพราะถ้าเกิดท่านลืมวิธีทำท่ายืนไปแล้วเนี่ย เวลาท่านกลับมาเป็นใหม่ท่านก็ไปฝึกใหม่นะจำเหลี่ยมไม่ได้อีกโอ้โหนานเลยนะคราวนี้เพราะนั้นควรจะฝึกไว้นะเพื่อให้ตัวเองนั้นเอาไว้รักษาตัวเองเวลาเราเป็นนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะอย่าลืมนะท่านผู้ชมนะช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์แชร์นี่สำคัญเพราะอะไรเพื่อที่จะส่งคลิปนี้ไปยังผู้ป่วยท่านใหม่ที่เขาไม่มีโอกาสได้เห็นนะพอเขาเห็นคลิปนี้ปุ๊บโอ้โหโคตรดีใจเลยนะเพราะว่า มันไม่ต้องเสียเงินสักบาทในการรักษาสามารถรักษาเองอยู่ที่บ้านถ้าผู้ชมที่แชร์ก็ได้บุญครับ คนที่เห็นก็เป็นกุศลของเขาไปด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ได้ทั้งคู่เลยนะครับก็ฝากแชร์ด้วยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับจ่าพันธ์วิโรจน์แล้วพบกันใหม่ โอกาส